สวัสดีค่ะทุกคน และตอนนี้เราอยู่กันที่ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว หรือเรียกว่าศาลเจ้าเล่งจูเกียง เป็นที่ประดิษฐานองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองปัตตานีค่ะ และเป็นศูนย์รวมจิตใจ ศูนย์รวมศรัทธาของชาวไทยเชื้อสายจีนในปัตตานีเลยนะคะ พร้อมทั้งขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ภายในศาลเพื่อเป็นสิริมงคลกันค่ะ ว่ากันว่าถ้าอยากมีโชคลาภบารมี ให้มาไหว้ขอพรที่ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว หรือเรียกว่าศาลเจ้าเล่งจูเกียงแห่งนี้นะคะ เพราะมีความเชื่อว่าท่านได้ให้พรจนหลายคนสมหวังมาแล้วนับไม่ถ้วนเลยค่ะ ชาวบ้านจึงเกิดความศรัทธา จึงมีการจัดงานแห่เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวอย่างยิ่งใหญ่อย่างทุกปีเลยนะคะ นอกจากนี้ก็มาสักการะบูชาเพื่อขอให้ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ หรือแม้แต่เรื่องเดือดร้อน ก็ไปบนบานให้เจ้าแม่ช่วยเหลือค่ะ ซึ่งก็ได้สมหวังกันไปหลายรายเลยนะคะ เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจและศูนย์รวมศรัทธาเสมอมาจริง ๆ เลยค่ะ และมินก็ได้กราบไหว้ขอพรเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เพื่อความเป็นสิริมงคลเรียบร้อยแล้วนะคะ และเราก็เจอแมวตรงแถวหน้าห้องน้ำเลยค่ะ น่ารักมากเลย และวันนี้มินต้องขอตัวก่อนนะคะ ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้Khunmin Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย